นวดคอ ให้นวดคอ มันจะนวดคอแล้ว โอ้ย สั่น ชอบเลย เหมือนของญี่ปุ่นเลยวะ เหมือนของญี่ปุ่นเลย โอ้ย อ้อ คิโมจิ อ่ะ อิตะ <laughs> อะไร อย่าร้องด้วย เฮ้ย อายเขา <laughs> ถ่ายให้เขาบ้างสิ ถ่ายเขาหน่อย ถ่ายเขาหน่อย มันรู้สึกแบบผ่อนคลายมากเลยครับท่านผู้ชม ความรู้สึกแบบนี้มันหาได้ยากมากเลยครับ เสียแค่ 20 บาทเอง ไม่ต้องไปเสีย 500 1,000 1,500 เฮ้ย โอ้ ต้องหลับตาเลยนะ มันถึงจะฟิน โอ้โห โอ้โห อื้อหือ อื้อหือ ถ่ายเขายัง